อ่ะพี่น้องด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเวที พร้อมกันหรือยัง โดยเฉพาะสาวๆยุคปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดา <laughs> พากันใจร้อนมากใช่ไหม พอรักกันปุ๊บนี่เข้าตามตรอกออกตามประตูแล้วพากันทะลุหน้าต่าง <laughs> แล้วอย่าลืมข้างๆมียายนะ เพราะว่าที่ยายพูดแบบนี้เพราะว่ายายมีประสบการณ์มาก่อน พวกไอ้เองนี่แค่นี้ ยายตั้งแต่อายุสิบสามปีแล้วมานายเว้ยเรียบร้อยดี <laughs> เพราะฉะนั้นผลงานเพลงต่อไปนี้พิเศษให้กับทุกๆคนที่ชอบ นี่คืองานเพลงที่มีชื่อว่าเพิ่มลิก ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว เฮ้ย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  พามลิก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 อ่ะอ่ะอ่ะ เออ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  คนแก่สมัยเก่าเขาเข้าตามตรอกตามประตูคนแก่สมัยเก่าเขาเข้าตามตรอกตามประตูแต่สมัยนี้โอ้โหมันทะลุหน้าต่างกันไปเลย มันเตือนกระหม่อมแต่จัดกระเดามันเศร้าเนาประเทศสมัยมันเตือนกระหม่อมแต่จัดกระเดามันเศร้าเนาประเทศสมัยเคยกันลักกันตระกันไตรมันอยู่ปลาแต่เพิ่มจรู พามเล็ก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 อ่ะเอิงเอิงเออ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  วัยรุ่นสมัยใหม่เขาทันสมัยจริงยุคนี้วัยรุ่นสมัยใหม่เขาทันสมัยจริงยุคนี้แต่งตัวเซ็กซี่เป็นโคโยตี้กันเยอะเลย อาเต้นกันตระอาเต้นกันแตรงกันตุดมุกันตุดกรอยเต้นกันตระอาเต้นกันแตรงกันตุดมุกันตุดกรอยมันอยู่ปลาแต่โก้นเวยแต่เพิ่มจรูโมตีดพามเล็ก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 อ่ะเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอย ปู่ย่าตายายจะทำยังไงนี่ลูกเอ๋ยปู่ย่าตายายจะทำยังไงนี่ลูกเอ๋ยยังไม่โตกันเลยแต่อยากเอาอีกเอาอีก กันละกระหม่อมสมัยไม่กี่เตือนสมัยนะปีกันละกระหม่อมซับไงกี่เตือนสมัยนะปีมันอยู่ปลาแต่พามเลย พามเล็กพามเล็กกรุบแค่พลือ พามเล็ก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 เออเออเออ เออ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  ยาวไปจานยาวไปอ้าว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 ฮะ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  อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องบองโพนทั้งหลายถ้าเกิดว่าชอบแนวนี้นะคะสามชา อาเจ้ายายจัดให้ไพโรจน์ซาวด์สร้างสรรค์กันตรึมดีมีคุณภาพติดต่องานกันได้นะคะทุกคน พามเล็ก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 เออเออเออ เออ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  วัยรุ่นสมัยใหม่เขาทันสมัยจริงยุคนี้วัยรุ่นสมัยใหม่เขาทันสมัยจริงยุคนี้แต่งตัวเซ็กซี่เป็นโคโยตี้กันเยอะเลย เต้นกันตระเต้นกันแตรงกันตุดอมุกันตุดกรอยเต้นกันตระเต้นกันแตรงกันตุดมุกันตุดกรอยมันอยู่บลาเตโกนเมยเตเพิ่มจรูโมติดพามลิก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 เออเออเออ เออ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  ปู่ย่าตายายจะทำยังไงนี่ลูกเอ๋ยปู่ย่าตายายจะทำยังไงนี่ลูกเอ๋ยยังไม่โตกันเลยแต่อยากเอาอีกเอาอีก กันละกระหม่อมสมัยใหม่กี่เตือนสมัยนะปีกันละกระหม่อมซับไงกี่เตือนสมัยนะปีเมียนตะกระหม่อมเป็นตุ้มแกดพามเล็กพามเล็กกรุบแค่พลือ พามเล็ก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 เออเออเออ เออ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  โอ้เราจัดวัยรุ่นยังได้เนี่ย อย่าว่ายายนะ พอดียายเป็นก่อน อย่าลืมนะครับพี่น้องบางโพทั้งหลายมีงานมีการค้างคาได้ติดต่อเราได้ไพโรจน์ซาวยินดีรับใช้ ทั่วราชอาณาจักรไทยนะคะชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่หรือจะไปในฐานะนะศิลปินรับเชิญ ติดต่อได้ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ว้า เอาบอยไวเว็บดัตคิวหรือกระลอดัตขมอหรือจะเอาแต่เลยพงเยอะอ่ะ ต่อไปนี้ยาวไปอาจารย์ดุลยาวไป รู้วิเจียยังน่าเลย เฮ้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  วรณาจองเล่นเล่นแก้บนแก้ล่างเพลงนี้เหมาะมากเลย เฮ้ย អាយ៉ាជាតិអើថ្ងៃនេះថ្ងៃជាម៉ែវើយវេលាក៏ល្អនាងស្លីឈុតសមករំល្អល្អយមើលលើកដៃប្រណុំបង្គំដល់អោខាងលើលើកដៃប្រណុំបង្គំដល់អោខាងលើអើយស្នោពងយើងផងនៅមកជួយអ្នកស្រអ្នកស្រែអឺជាឲ្យមើលទៅណាហា อีកើតអ៊ីលិចអ៊ីជើងត្បងជើញមកហូបមកភាសាមិនថាកសៀរមលូស្លាទៅជាស្រាសាស្រាកហមបុស្នេហ៍ត្រីអាំងមិនអាំងទាអាំងពួងស្ងតអាបុស្នេហ៍ត្រីអាំងមិនអាំងទាអាំងពួងស្ងតអុយនំនេចេញសាមញ្ញជើញមកហូបជុំគ្នាថ្ងៃណាមិនខុសមើលតែមានតែចៅใหญ่ <laughs> ហើយអាวันนี้วันดีเป็นวันสีมงคลขอให้สมบูรณ์พูนพ้นที่มาทุกคนในวันนี้ ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยลอตเตอรี่ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยลอตเตอรี่ให้มีแต่ความโชคดีสุขภาพแข็งแรงเย้ ว้าฮะฮะฮะ ฮ พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีแม่คงคาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินชั้นบาดาลยะ ลูกมาวิงวอนลูกมาขอพรจากทุกท่านลูกมาวิงวอนลูกมาขอพรจากทุกท่านโปรดเมตตาสงสารประทานให้เราโชคดี โมเดลอังนาจังโจลก็โจลโมปีรูปีอัง ฮ่า ข้าวปลาอาหารน้ำเปล่าน้ำหวานผลไม้ข้าวตอกดอกไม้เราเอามาถวาย ถึงที ด้วยแรงศรัทธาที่มีกันมาตั้งหลายปีด้วยแรงศรัทธาที่มีกันมาตั้งหลายปีเหล่ายาหมากพลูบุรีเชิญเต็มที่ถูกโอ โอมประมวยสั่งคอยตเลยเว้ย ระนาอ้อยตัวยึงก็ตุย ระนามันอ้อยตัวยึงก็มันต้องตุย เฮ้ยเฮ้ยเออ อาจีลอยลอยยายายาอาจีลอยลอยยามือต้อยเนาะ ฮ่า วันนี้วันดีเป็นวันสีมงคลขอให้สมบูรณ์พูนพ้นที่มาทุกคนในวันนี้ ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยลอตเตอรี่ให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยลอตเตอรี่ให้มีแต่ความโชคดีสุขภาพแข็งแรง พี่น้องทำเม็ดเล่สนุกสนุกแบบนี้ยาวไปเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าติดอกติดใจอย่าลืมติดต่องานกันได้ ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านเก่าลงบ้านใหม่เย้ขึ้นบ้านใหม่ลงบ้านเก่าสิ <laughs> เผาเมียน้อยซอยเมียหลวงนะคะพี่น้องค่ะงานหลวงงานราชเราไปกันทุกๆที่นะคะทุกคนติดต่องานก็ได้ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่นะคะทุกคนติดต่อมาเลยนะคะที่ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ไพโรจน์ซาวด์สร้างสรรค์กันตรึมดีมีคุณภาพ อ๋อสนามเตอร์มาดาโอละนายนะเกใจมา เฮ้ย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 เวอร์ชันเจ้าใหญ่ไปเลย โอละนายนายเอ้ยมาเอ้ยนายเอ้ยมานายเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยมานายเอ้ยนายเอ้ยเขียวบ่เรื่อยเรื่อยบางเอ้ยจังเรมเขียวบ่เรื่อยเรื่อยบางเอ้ยจังเรม อีน่าแดนเซอร์หนู <laughs> ขอเสียงหน้าเวทีหน่อยเด้อ <laughs> จอลดลឆ្នាំថ្មីនាងពេញក្រមុំចលដល់ឆ្នាំថ្មីនាងពេញក្រមុំឲ្យបងចាប់ធំនឹងបានរំជុំគ្នា អូលណាយណាយអើយបើអើយណាយបើណាយអើយណាយអើយណាយបើណាយអើយណាយអើយខ្យល់បក់រឿយរឿយ។
บางเอ้ยจังเรมชลบะเรื่อยเรื่อยบางเอ้ยจังเรมโจลให้โจลให้โจลแต่เองเนี่ยเฮ้ยอังนาจังโจลพังกระโมเด้อ นูนเอ้ยบางนูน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 แม่บางปั๊มปูนบ่อ่อยนูนนะชับทอมโอละนายนายเอ้ยบ่เอ้ยนายเอ้ยบ่นายเอ้ยนายเอ้ยนายเอ้ยบ่นายเอ้ยนายเอ้ยเขียลบ่เรื่อยเรื่อยบางเอ้ยจังเรื่มเขียลบ่เรื่อยเรื่อยบางเอ้ยจังเรื่ม จำเอ้ยจำจูบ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 จำบางดับยุบมันบานดะนะนะมนองโอละนายนายเอ้ยเอ้ยนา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 ยเอ้ยเขียลบ่เรื่อยเรื่อยบางเอ้ยจังเรมเขียลบ่เรื่อยเรื่อยบางเอ้ยจังเรม ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะคะขอบคุณค่ะตรงนี้สองบาทคนนี้ยี่สิบบาทนะคะสองร้อยบาทปูสาดปูเสือ ห้าสิบบาทแห่งเด้งแห่งดาว สองพันบาทคนเสียเองนะพี่น้องเด้อ อากระใจมันยอมจ้ะ เฮ้อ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  โอ้ยสตางกีกใจระนากะทาเยิงเจียมันเมียนอ้อยกีกะปากีจีกีทาบ่าเยิงกะใจกีปาบังตังดำตังปะกาบ่าเยิงกะใจกีปาบังตังดำตังปะกาใจเยิงสานามันเคยบานปะกา นามนา ฮาเอ ฮา งา อังอัง อัง ตันใจเปียแปมอ้อยยืงสนออานัด อยู่วิ่งเธอสวัสดอ้อยกึดดาวจัดยืงพัง มนุษย์ยืงกวงเมียนไงยากรอมเนี่ยมนองมนุษย์ยืงกวง មានងាយាក្រាមអ្នកមនាងឃើញចាត់យើងផាងឲ្យឆាប់សងស្តាងវីហាហា ស្នេហ៍ណាមកកចៃមកស្លឹងក៏ខ្វាយយើងមិនអើយកចៃងាយ៉ាក្រយเลยมันจังอ้อยរណាកចៃដល់យើងយ៉ាវិញមិនមានរណាមកសនใจដល់យើងយ៉ាវិញមិនមានរណាមកសនใจយ៉ាងយ៉ាងណាក៏ខ្វាយលេងអុយគីកចៃស្តាងហើយហឺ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  เชียยังหน้าเด้ เฮ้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 ไม่เล่นสนุกสนุกนะคะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าชอบเวอร์ชันนี้อย่าลืมนะคะไพโรจน์ซาวด์ยินดี รับงานทั่วราชอาณาจักรไทยและต่างประเทศนะคะทุกคนติดต่องานกันได้ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่หรือจะไปในฐานะศิลปินรับเชิญศิลปินทุกเบอร์ค่ายไพโรจน์ซาวด์ยินดีรับใช้ด้วยราคาพิเศษเป็นกันเองตามที่ท่านเจ้าภาพพร้อมนะคะทุกคนศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด หนึ่งนะคะศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง แปด หนึ่งจ้า